บ
ฟังเสียงหวนวนฟ้าเบยเบิกบัวละพา พาพิรุณกำลังไหลก็ลังลงหำเพื่อน ธัญญาหารของใส ในสวนฝั่งปลูกในนาพันธุ์พืชเขากะเขียวอ้วนอ่อนงาม อุทกลางแม่น้ำมาชาชาซุ้มกองมองดูผลพาลา ขันมากไม้ตามต้น ทุกคนวางของใส่ของกินทั้งของแต่งขันบ่โสบเกิดแรงสีนากระเซินบาน แม่นว่าการไฟค่า ก็ขายง่ายกำไรดีชาวนามีเงินทองผู้เศรษฐีกะพ้อยอ้วน ฟังสำนวนนางแก้วผู้กายดำรูปสัว เดี๋ยวนี้บ่มีผัวแต่เป็นสาวใหญ่แล้วโตคอยหักแม่นยิ่ง อยากมีคู่ก้อมกิ้งเสมอดังใจเขาผู้หญิงเฮาทั้งหลายก็ดังกันทั้งนั้น ผิดแต่สีสันเนื้อกายดำรูปสัวไผก็อยากมีผัวสันส่วนเป็นอาเซียเมียสิได้นั่งรถยนต์ ทุกคนเป็นจังสี และใจส่วนหญิงสาวไก่ขาวสูงงามบลามตาผู้มองเยี่ยม เป็นน้ำบุเพผุนหนุนตามจังงามคองรักษาสิ่งให้ถูกต้องกายเจ้ากะจังสวย เป็นผู้ประกอบด้วยทัศนธรรมสีบจังได้งามเกินคน บ่อยากจนใจยุง ต่อของฉันนางแก้วกายดำรูปสวยแต่จิตใจอยากกลัวจอมเจ้าพยอชาย คิดไปหลายมันหักนับมือยุงมุ่งมาจังหากคาหน้ามาจังหากใคร ทางสิได้ กะบ่มี พี่น้องเอ๋ย
ป๊าดนี่เห็นบ่ครับนางเอกตลอดกาล
ใส่น้ำตาเข่ามาลาย
<laughs> นี่แหละครับนางเอกตลอดกาลพี่น้องนะครับรัตนศิลป์ของ